การเดินเรือและการค้าขายทางทะเลระหว่างอินเดียและจีนมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เรือค้าขายของพ่อค้าอินเดียและจีนจะแล่นผ่านช่องแคบมะละกาเป็นประจำ ช่องแคบมะละกาจึงกลายเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญระหว่างตะวันตกและตะวันออก ต่อมามีเรือค้าขายของพ่อค้าชาติอื่นๆแล่นผ่านหรือจอดแวะพักติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าในอาณาบริเวณหมู่เกาะมลายู ช่องแคบมะละกาและช่องแคบซุนดาจึงเกิดเมืองตามชายฝั่งทะเลขึ้นหลายเมือง และประเทศมาลายูโบราณแห่งแรกก็เกิดขึ้นที่เกาะสุมาตราโดยมีเมืองจัมบีเป็นราชธานี ประเทศมาลายูโบราณแห่งแรกนี้นอกจากจะเป็นจุดศูนย์รวมศิลปวัฒนธรรมมาลายูโบราณแล้วยังเป็นศูนย์การค้าขายทางทะเลอีกด้วย ต่อมา ประเทศมาลายูโบราณแห่งนี้ได้หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์เมื่ออาณาจักรศรีวิชัยเกิดขึ้นโดยมีราชธานีตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองปาเลมบังในเกาะสุมาตราตอนใต้ อาณาจักรศรีวิชัยเริ่มเจริญรุ่งเรืองในศตวรรษที่ 7 โดยมีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลมีอำนาจครอบคลุมทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งหมายถึงครอบคลุมอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน และส่วนหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศไทยอีกด้วย ในสมัยการปกครองของกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไศเลนทรา อาณาจักรศรีวิชัยมีอำนาจและมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ควบคุมเส้นทางเดินเรือในช่องแคบมะละกาและช่องแคบซุนดา เมืองต่างๆที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลในบริเวณนี้ซึ่งอยู่ใต้อำนาจและอิทธิพลของอาณาจักรศรีวิชัยกลายเป็นศูนย์การค้าขายทางทะเลโดยเฉพาะราชธานีของศรีวิชัยเองนอกจากจะเป็นศูนย์การค้าทางทะเลยังเป็นศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมศูนย์วิชาความรู้สาขาต่างๆและเป็นศูนย์ศาสนาพุทธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย อาณาจักรศรีวิชัยมีกองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่และเข้มแข็งสามารถให้ความคุ้มครองแก่เรือค้าขายของพ่อค้าชาติต่างๆที่มาค้าขายในดินแดนแถบนี้ เมืองชายฝั่งทะเลที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรศรีวิชัยรวมทั้งราชธานีของอาณาจักรศรีวิชัยเองจึงคึกคักไปด้วยเรือค้าขายของพ่อค้าชาติต่างๆซึ่งพ่อค้าเหล่านี้จะซื้อเครื่องเทศนำกลับประเทศของตนส่วนสินค้าที่ชนพื้นเมืองซื้อจากเรือสินค้าของพ่อค้าต่างชาติได้แก่เครื่องแก้วเครื่องถ้วยชามเครื่องโลหะเสื้อผ้า สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ด้วยเหตุที่อาณาจักรศรีวิชัยเป็นศูนย์วิชาสาขาต่างๆ จึงมีผู้คนจากต่างเมืองทั้งไกลและใกล้มาศึกษาหาความรู้ โดยเฉพาะมาศึกษาพระธรรมในพระพุทธศาสนาในโรงเรียนชั้นสูงแห่งพระพุทธศาสนาในราชธานีอาณาจักรศรีวิชัย ผู้คนต่างเมืองที่มาศึกษาพระพุทธศาสนานี้ส่วนใหญ่มาจากประเทศจีน นอกจากจะมาศึกษาพระธรรมในศาสนาพุทธแล้ว ยังมีไม่น้อยมาศึกษาวิชาภาษาสันสกฤตและวิชาธุรกิจการค้า หนังสือพุทธศาสนาได้ถูกแปลเป็นภาษาจีนโดยชาวจีนที่มาศึกษาในโรงเรียนชั้นสูงในราชธานีอาณาจักรศรีวิชัย นักเดินทางชาวจีนคนหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธชื่ออี้จิง ซึ่งได้แวะในราชธานีอาณาจักรศรีวิชัยในระหว่างเดินทางไปยังเมืองนาลันทาประเทศอินเดียได้เล่าในจดหมายเหตุของเขาว่า ในราชธานีอาณาจักรศรีวิชัยมีพระสงฆ์ในพุทธศาสนาจำนวนพันๆองค์ พระสงฆ์อาวุโสองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนมากมีพระนามว่าศากยะกิรติ กษัตริย์อาณาจักรศรีวิชัยนอกจากจะสนพระทัยในการส่งเสริมวิชาการต่างๆโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาแล้วยังทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆฉะนั้นความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆจึงดำเนินไปได้ด้วยดีกษัตริย์องค์หนึ่งแห่งราชวงศ์ไศเลนทราได้ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์แห่งประเทศจีนโดยในค.ศ. 900 พระองค์ได้โปรดให้ราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรศรีวิชัยกับประเทศจีนดำเนินไปด้วยดียิ่ง กษัตริย์อาณาจักรศรีวิชัยทุกพระองค์สนพระทัยในพระพุทธศาสนามาก ศาสนสถานได้สร้างจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งในเกาะสุมาตราและเกาะชวา เจดีย์บุโรพุทโธ อันเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของโลกซึ่งตั้งอยู่บนเกาะชวาตอนกลางประมาณ 20 ไมล์ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงยอกยาการ์ตาเมืองหลวงเก่าของอินโดนีเซียก็ถูกสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยคือสร้างขึ้นระหว่างปีคริสต์ศักราช 778 ถึงปี 840 ตามศิลปะฮินดูชวาหรือเป็นการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมอินเดียและวัฒนธรรมดั้งเดิมของอินโดนีเซีย เจดีย์แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในทางพุทธศาสนา เมื่ออาณาจักรศรีวิชัยเจริญถึงจุดสูงสุดแล้วก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆจนอำนาจและอิทธิพลที่เคยยิ่งใหญ่ในที่สุดก็สิ้นสุดลงเพราะที่เกาะชวาได้เกิดนครรัฐที่มีกษัตริย์ที่มีความสามารถและเข้มแข็งปกครองนครและประชาราษฎร์ด้วยความเฉลียวฉลาดและยุติธรรมจนในที่สุดสามารถแทนที่ปกครองอาณาจักรศรีวิชัยได้ทั้งหมดเพราะสามารถทำลายเอาชนะกองทัพเรือศรีวิชัยได้ และนครรัฐที่สามารถเอาชนะทำลายอำนาจและอิทธิพลของศรีวิชัยนี้ต่อมาเป็นที่รู้จักกันในนามอาณาจักรมัชปาหิต จากการสิ้นสุดของอำนาจศรีวิชัยทำให้อิทธิพลของศาสนาพุทธในอินโดนีเซียและหมู่เกาะมลายูเริ่มเสื่อมลงและศาสนาฮินดูก็เริ่มมีบทบาทและอิทธิพลในอินโดนีเซียและหมู่เกาะมลายู ศาสนาฮินดูได้รับการส่งเสริมอย่างกว้างขวางจากกษัตริย์ผู้ปกครองนครมัชปาหิตเพราะกษัตริย์มัชปาหิตทุกองค์นับถือศาสนาฮินดู